สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเจริญพานรีวิว วันนี้นะคะเรามาพร้อมกับรถกระบะนี่เลยรุ่น TOYOTA VIGO ปี 2010 นั่นเองนะคะ สีขาวสวยงามมาก เป็นรถกระบะทรงเตี้ยนั่นเองนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2010 แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาให้แรงม้ามาอยู่ที่ 102 แรงม้าเลยค่ะคุณลูกค้า แล้วก็เครื่องยนต์ของเขานั้นนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,500 ซีซีนะคะ เป็นขนาด 4 สูบนั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะสวยงามมากๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector และก็มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบรังผึ้งนั่นเองนะคะ ต่อด้วยนี่เลยไฟตัดหมอก 2 คู่หน้าเพิ่มความสว่างให้คุณลูกค้ายิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวรถนั้นนะคะถือว่าใหม่มากๆเลยนะคะ เป็นรถมือสองที่งานเนี้ยบมากๆเลยนะคะ ตัวรถสีขาวไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ด้านล้อรถของเขานั้นนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กแบบเดิมๆจากศูนย์โตโยต้านั่นเองนะคะ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ เลยนะคะคันนี้ นี่เลย แล้วก็รุ่นนี้เขาแต่งไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ด้านแก้มข้างของรถนั่นเองนะคะคุณลูกค้า ส่วนด้านตัวหลังท้ายกระบะนั้นก็จะมีกันชนด้านท้ายให้คุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลย เห็นแบบนี้นะคะ ราคาค่างวดก็เริ่มต้นเพียง 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาสดนะคะ บอกเลยว่าไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน ราคาสดนั้นอยู่ที่ประมาณ 300,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยค่ะ ว่าสวยงามแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ นี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในตัวรถของรถคันนี้แล้วนะคะ ภายในนั้นจะเป็นโทนสีเทาเข้ม และก็สีออกแบบสีเทาสีเบจนั่นเองนะคะ ตัวภายในก็คือว่าพื้นที่นั้นกว้างขวางไม่เล็กเลยนะคะ นั่งได้แบบสะดวกสบายเลยทีเดียวนะคะคันนี้ แล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ power อีกด้วยนะคะเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ นุ่มมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นเบาะสีเทาสวยงามมากๆเลย แล้วก็สามารถปรับสูงต่ำได้อีกด้วยนะคะ ด้านคอนโซลด้านหน้านั้นก็จะเป็นแบบดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนั่นเองนะคะในเรื่องของเครื่องเล่นเสียงของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบวิทยุ มีช่องต่อ AUX USB นะคะ เป็นแบบมือหมุนนั่นเอง ในเรื่องของการปรับแอร์นะคะ ก็ใช้แบบระบบมือหมุนนะคะ ด้านคอนโซลด้านหน้าก็จะมีช่องใส่เอกสารให้คุณลูกค้าแบบเยอะแยะมากมายเลย นอกจากจะเป็นคอนโซลด้านหน้าแล้วนะคะ ด้านตัวประตูข้างก็จะมีช่องใส่ของให้คุณลูกค้าเช่นกันนะคะ ตัวลำโพงนะคะ ก็จะอยู่ด้านประตูข้างรถนั่นเองค่ะ ในรถรุ่นนี้นะคะ เป็นรถระบบเกียร์ธรรมดา หรือเกียร์กระปุกที่เราเรียกกันนั่นเองค่ะ ด้านคอนโซลกลางมีช่องวางใส่ของพื้นที่กว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ ตัวด้านหลังรถนั้นนะคะ ก็จะมีเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแบบใหม่มากๆเลย ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคุณลูกค้าค่ะ ใครได้ไปก็บอกเลยว่าคุ้มกับราคาอย่างแน่นอน ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เห็นว่าเป็นรถปี 2010 แต่แน่นอนค่ะ เรามีทีมช่างมากประสบการณ์ตรวจเช็คให้นะคะ ทั้งภายนอกและภายในรวมไปถึงเครื่องยนต์ช่วงล่างนะคะ ใช้งานได้ปกติอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีบริการทำความสะอาดให้คุณลูกค้าแบบทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียวนะคะคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือมองหารถรุ่นนี้อยู่ราคาถูกแบบนี้ ก็สามารถมาดูหน้าร้านได้เลยนะคะ ทดลองขับฟรีก่อนได้ค่ะ และใครที่ออกรถกับเราเดือนนี้นะคะ รับโปรโมชั่นไปอีกด้วยเลยนะคะ เป็นโปรออกรถเพียง 3 บาทขับฟรี 3 เดือน ดอกเบี้ย 0% นานสูงสุดถึง 12 เดือน เท่านี้ยังไม่พอนะคะ เราให้บัตรเติมน้ำมันฟรีมูลค่าถึง 3,000 บาทเลยทีเดียว คุณลูกค้าไม่ควรพลาดนะคะหากคุณลูกค้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อสั่งจองก่อนใครได้ที่เพจ Facebook รถยนต์มือสองเจริญพานรัตนสินนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ